ก็ไม่รู้ว่าอะไรทำให้เราได้พบกันทั้งที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้เธอก็มีโลกของเธอต่างกับฉันมากมายเหมือนไม่มีอะไรเลยที่คล้ายกันแต่ถามว่าชอบเธอไหมสบตาแล้วถูกใจไหมก็ตอบว่าใช่เป็นอย่างนั้น จะเป็นลิขิตจากฟ้าหรือว่าปาฏิหาระไรยังไงก็คงไม่สำคัญเท mm. ่ากับวันนี้ฉันมีเธอเท่ากับวันนี้ฉันมีเธอและจะขอมีเธอ